สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บักเสื้อผ้ามือสองค่ะแอลค่ะ
นางค่ะ
ค่ะวันนี้ค่ะลูกค้าจ๋าเดี๋ยวเรามาดูรีวิวนะคะ เป็นหมวดเสื้อแฟชั่นผ้ายืดผู้หญิงนะคะเป็นเสื้อแฟชั่นรวมผ้าผู้หญิงนะคะ เป็นงานUSA รถ RK
เป็นงานญี่ปุ่นล็อต
เจปุ่น
RK ค่ะ
เป็นงานญี่ปุ่นรถ RK นะคะ เป็นสินค้าของทางบริษัทบัคราคา 2,900 บาทค่ะลูกค้าจ๋าน้ำหนัก 45 กิโลจำนวนชิ้นประมาณการนะคะ 250-280 ชิ้นนะคะ ตกต้นทุนต่อชิ้นประมาณการคร่าวๆนะคะ ลูกค้าค่ะ 18 บาทนะคะ
10 บาท
10 บาทนะคะโอ้
10 บาทนะคะ
เรามาวันนี้จวดเร็วมากค่ะลูกค้าจ๋าขออภัยลูกค้าด้วยผิดๆถูกๆค่ะลูกค้าจ๋า
จ้า
2,900 บาท
ค่ะ
น้ำหนัก 45 กิโล
ค่ะ
เอาไปเลยต้นทุน
10 บาทค่ะ
เอาไปเลยต้นทุน
10 บาทจ้า
เอาไปเลยในราคาต้นทุน
10 บาทยัวยัวค่ะ ลูกค้าจ๋าเอาลูกค้าจ๋า10 บาทได้ลูกมงลูกไม้แบบนี้ปาดแถวลูกไม้เหมือนกันเหรอคะ
อ่ะ ลูกไม้ค่ะ ลูกไม้ค่ะ
กระสันค่ะ
เป็นแฟชั่นรวมผู้หญิง
ค่ะ
แฟชั่นแต่ละท่านไม่เหมือนกัน
จ้า
ลูกค้าบางท่านเน้นเป็นวินเทจลูกค้าบางท่านเน้นเป็นแบบว่าวัยรุ่นวัยทำงานวัยกลางคนมีมาหมด
จ้า จ้า
แต่เรารู้อย่างเดียวค่ะลูกค้าจากกระสอบนี้ในราคาค่ะ
2,900 บาทค่ะ ลูกค้าจ๋า2,900 บาทคุณภาพเกรด B นะคะ
ใช่ ค่ะลูกค้าจ๋าเกรดบีมีเปอร์เซ็นต์เสียหายเปื้อนดำชำรุด
จ้า ค่ะ
อาจเจอบ้างค่ะลูกค้าจ๋า
ค่ะ
5-20% ตามเกณฑ์ของทางบริษัทบัคนะคะ
จ้า ใช่แล้วค่ะ ลูกค้าจ๋าขาดเปื้อนดำมีเจอกระดุมแตกหักมีเจอนะคะ ลูกค้าจ๋าคอเหลืองจักระแล้เหลืองอาจมีเจอ แต่ว่าอยู่ในนี้นะคะ ลูกค้าจ๋ารวมทุกอย่างนะ รวมเนื้อผ้ารวมแขนสั้นยาวนะคะ แล้วก็คละแบบแฟชั่นวินเทจอยู่ในนี้หมดเลยจ้า
ใช่ ค่ะเอาง่ายๆรวมจะนางจ๋า
จ้า
มีทุกเนื้อผ้าเอาง่ายๆจ้ะลูกค้าจ๋าเป็นรวมเนื้อผ้า
จ้า ค่ะ
2,900 บาทค่ะ 2,900 บาทจะรับเป็นกระสอบนี้ก็ได้
ได้ค่ะ
หรือจะรับเป็นกระสอบใหม่ก็ได้ค่ะลูกค้าจ๋าเอาไปเทสก่อนเหมาะมากสำหรับพ่อค้าแม่ค้าที่งบน้อย
ได้ค่ะ จ้า ค่ะ
ใครงบน้อยมาทางนี้
ค่ะ
ใครงบน้อยมาทางนี้เน้นราคาที่ไม่แพงมาก
จ้า ค่ะ
งบน้อยค่ะลูกค้าจ๋าราคา 2,900 บาทเอาไปเลยกระสอบนี้
ค่ะ
หรือค่ะกระสอบใหม่ก็ได้
ได้ค่ะ
คุณภาพเหมือนกันค่ะ
จ้า
ราคาค่ะ
2,900 บาทค่ะ ลูกค้าจ๋า2,900 บาทเกรด B นะคะ ลูกค้าจ๋าต้นทุนต่อตัว 10 บาทเท่านั้น ลูกค้าจ๋าอยู่ในนี้มีหมดเลยนะ แฟชั่นคละนะคะ ลูกค้าจ๋ามีทั้งวินเทจมีทั้งแฟชั่นลูกมงลูกไม้มีคละมา แขนสั้นแขนยาวแขนกุดนะคะ ปาดซ้ายปาดขวาปาดหน้าปาดหลังมีมาเบิร์ดจ้าลูกค้าจ๋า
ใช่ ค่ะรู้อย่างเดียวค่ะ
ค่ะ
2,900 บาท
ค่ะ
เป็นแฟชั่นผู้หญิงเป็นรวมผ้า
จ้า ค่ะ
ไม่การันตีจ้ะว่าผ้าอะไรจะเยอะจะน้อยแต่เรารู้อย่างเดียวพ่อค้าแม่ค้าที่งบน้อย
จ้า จ้า
มาทางนี้จ้า
มาทางนี้จ้า
2,900 บาทเอาไปเลย
ค่ะ
2,900 บาทเอาไปเลย
จ้า
ซื้อเยอะค่ะ
ลดเยอะค่ะ
ซื้อเยอะๆจ้ะ
ลดเยอะๆจ้า
ซื้อเยอะๆจ้า
ลดเยอะๆจ้า ลูกค้าจ๋า
ลูกค้าจ๋าเชิ้ตมีมาค่ะแขนสั้นค่ะแขนยาวค่ะผ้ายืดจ้า
มาค่ะ มาค่ะ มาจ้า มาค่ะ
สิวค่ะ
มาค่ะ
สิวค่ะ
มาค่ะ
สิวจ้า
มาจ้า
รวมผ้าค่ะ
รวมแล้วมีทุกอย่างในนี้ค่ะลูกค้าจ๋าแฟชั่นมีมาวินเทจมีมาลูกมงลูกไม้ผ้ายงผ้ายืด
ใช่ค่ะ
มีมาหมดเลยลูกค้าจ๋าตัวสั้นตัวยาวแขนสั้นแขนยาวแขนกุดสายเดียวมีมาหมดเลยจ้า
ใช่ค่ะเอาง่ายๆเป็นรวมผ้านะคะลูกค้าจ๋าเป็นรวมผ้านะคะลูกค้าจ๋าเอาแล้วลูกค้าจ๋าชอบกระสอบนี้
ค่ะ ค่ะ
F ได้
ค่ะ
ชอบกระสอบนี้ F ได้ค่ะลูกค้าจ๋าหรือว่าจะรับเป็นกระสอบใหม่เอาไปรุ้นเองก็ได้
ค่ะ ก็ได้ค่ะ
คุณภาพเหมือนกัน
จ้า
ราคาเท่ากัน
จ้า
2,900 บาท
จ้า
ยั่วมาก
ยั่วจริงค่ะ
ยั่วมากลูกค้าจ๋ายั่วมากต้นทุนหลักสิบ
ยั่วจริงค่ะ 10 บาท
ต้นทุนหลักสิบ
10 บาท
ป้านางจ๋า
ป้าเขียว
10 บาทลูกค้าจ๋า 2,900 บาทลูกค้าจ๋าต้องบอกแจ้งก่อนนะเกรด B ก็จริงนะ
ค่ะ จ้า
บางตัวสามารถเอาไปอัพทำราคาได้
ได้ค่ะ
บางตัวขาย4ตัวร้อยได้
ได้ค่ะ
บางตัวขาย79ได้
ได้ค่ะ
บางตัวขาย89ได้บางตัวขายตัวละ100ได้
ได้จ้ะ ได้ค่ะ
แล้วแต่พื้นที่
จ้ะ
แล้วแต่ตลาดแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นให้ลูกค้าเอาไปคัดแยกก่อนอันไหนเปื้อนๆอันไหนที่มันไม่ค่อยสะอาดเท่าไหร่เอาไปซักก่อน
จ้ะ ค่ะ ค่ะ จ้ะ
เอาไปรีดก่อนเพื่อจะได้เอามาอัพทำราคานะคะ
จ้า ค่ะ ใช่แล้วค่ะลูกค้าจ๋ายั่วๆนะคะลูกค้าจ๋าไม่เคยขายก็ขายได้ขายอยู่แล้วก็ขายได้ลูกค้าจ๋าหมวดนี้รวมทุกอย่างของแฟชั่นผู้หญิงเรานะคะเรารวมมาให้ลูกค้าหมดแล้วรวมเนื้อผ้ามาให้แล้วลูกค้าจ๋า 2,900 บาทค่ะ
900 บาท
2,900 บาทจ้า
ยั่วๆจ้า
ป้า
45 โลอ่ะ
ค่ะ
ลูกค้าจ๋าได้น้ำหนักเท่ากันแน่นอนจะรับเป็นกระสอบนี้ก็ได้
ค่ะ ได้
หรือเป็นกระสอบใหม่ก็ได้
ได้
ได้น้ำหนักเท่ากันแน่นอนได้คุณภาพเหมือนกันแน่นอนแต่ว่าอาจจะจำนวนชิ้น
จ้ะ ว้า จ้ะ
ต่างกันเล็กๆน้อยๆ
ค่ะ
ขึ้นอยู่กับขนาดไซส์จ้าลูกค้าจ๋าเพราะว่ากระสอบนี้เขาเป็นรวมผ้า
จ้ะ ค่ะ
เป็นรวมผ้าแล้วก็เป็นคาไซส์จ้า
จ้า
สไตล์แขนสั้นน่ารักน่ารักแบบนี้ก็มาแขนโกดมา
มาค่ะ มาค่ะ
หมดป้ายใครจะเชื่อเกรดบี
จ้ะ
ใครจะเชื่อ
จ้ะ
เกรดบี ป้ายห้อย
ป๊าด
ป้ายห้อยต้องแต่งมาเลย
ค่ะ
อ่ะป้ายมาเลยป้ายห้อยมาเลยลูกค้าจ๋าป้ายห้อยยังมาอายารอช้าชอบกระสอบนี้
ค่ะ
F ได้สำหรับคนงบน้อยหรืออยากเริ่มต้นธุรกิจใหม่เพราะว่าหมวดนี้เป็นรวมผ้าจะนางจ๋า
ได้ค่ะ จ้ะ ค่ะ
ซิ้วขายดีค่ะ
ได้เลยมาเอาซิล
ค่ะรอบหน้าผ้าสเปนเดสะดุ้งขายดี
มาเอาผ้าสเปนเด็กสะดุง
รอบหน้าเชิ้ตเชิ้ตเชิ้ต
มาเอาเชิ้ตเชิ้ตเชิ้ตยืดยืดยืด
ยืดยืดยืด สามารถแยกกลุ่มตลาดลูกค้าได้ด้วยค่ะชอบหมวดไหนแยกประเภทผ้าได้
จ้ะ ได้ค่ะ
แต่เรารู้อย่างเดียวเน้นย้ำบ่อยมากกระสอบนี้ราคาจ้ะ
ค่ะ
กระสอบนี
2,900 บาท
้ ราคาจ้า ต้นทุนค่ะ
2,900 บาท10 บาทค่ะ
10 บาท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 จ้า
10 บาท 10 บาทอย่ายั่วจ้า
ป้า
ได้ทุกโตเลย
อ่ะ ได้ทุกตัวจริงๆจ้ะ
แต่ว่าต้องเอาไปซักหน่อยเนาะ เอาไปซักหน่อย เอาไปรีดหน่อยลูกค้าจ๋าเพื่อจะเอาไปเอาไปทำราคาได้
ใช
นะคะลูกค้าจ๋าเอาไปอัพ
่ค่ะ
ทำราคาหน่อยนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าชอบกระสอบนี้ F ได้เลย
ค่ะ
ลูกค้าจ๋าชอบกระสอบนี้ F ได้เลยนะลูกค้าจ๋าหรือว่าอยากลุ้นเองอยากเปิดเองเรามีกระสอบใหม่พร้อมจะส่งนะคะในราคา 2,900 บาทจ้า
ใช่ค่ะคุ้มมากบอกได้คำเดียวว่าคุ้มจริงค่ะลูกค้าจ๋าคุ้มกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว
ค่ะ ค่ะ
นะลูกค้าค่ะคุ้มๆแบบนี้เยอะๆแบบนี้ค่ะลูกค้าจ๋าเรื่องไซส์เราค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ไซส์ S ไซส์ M ไซส์ L ค่ะลูกค้าจ๋าชอบไซส์ใหญ่อยู่ในนี้แหละชอบไซส์เล็กอยู่ในนี้แหละไซส์พอดีพองามอยู่ในนี้แหละ
จ้ะ ค่ะ ค่ะ
เริ่มต้นธุรกิจใหม่ลูกค้าจ๋าเริ่มต้นที่ราคา 2,900 บาทได้เลยนะ
ใช่ค่ะ
แล้วเป็นรวมแฟชั่นด้วยเป็นรวมผ้าด้วยนะคะแยกกลุ่มตลาดลูกค้าอันนี้
จ้ะ จ้ะ
Uniqlo แยกกลุ่มตลาดลูกค้าได้ด้วยนะคะ
ได้เลยค่ะลูกค้าจ๋าอ่ะทิ้งท้ายก่อนไปกินข้าวเที่ยงค่ะลูกค้าจ๋าหมวดนี้นะคะสวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ
ค่ะ ใช่ ค่ะประมาณการส่วนที่เหลือยังไงเดี๋ยวให้ลูกค้าลองไปลุ้นกันอีกรอบจ้า
จ้ะ ใช่แล้วค่ะ
ทวนรายการค่ะลูกค้าจ๋าหมวดนี้เป็นเสื้อแฟชั่นรวมผู้หญิงเป็นรวมผ้าจ้ะเป็นงานญี่ปุ่นล็อต RK นะคะเป็นสินค้าของทางบริษัทบัฟราคา 2,900 บาทค่ะน้ำหนัก 45 กิโลจำนวนชิ้นประมาณการค่ะลูกค้าจ๋า 250-280 ชิ้นตกต้นทุนต่อชิ้นประมาณการคร่าวๆค่ะลูกค้าจ๋า10 บาท เยอะๆจ้า
ค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะสามารถติดต่อเข้าหาบัคได้เลยช่องทางในการติดต่อนะคะมี LINE Facebook หน้าเว็บไซต์โทรสอบถามหรือจะเข้ามาที่หน้างานนะคะแล้วก็ช่องทาง YouTube ค่ะฝากติดตามอีกหนึ่งช่องทางเป็นช่องทาง Instagram ค่ะสำหรับหมวดนี้นะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ